ตอนนี้นุดกัะเลียางลงมาลิ้มโขงแล้วนอนหนองคายนั่นเองเดอ้อมือน,นี้เ่าจะมาเชี่ยนอนอยอูถนนคนเดินนั่นเองเดอ้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องบุดทุกคนนะเดอะ้อมือน,นี้สาวนุนมือานี้พามาเชีย่ยเบื้องริมแม่น้ํโขงเนาะเดี๋ยวไปก็จะเห็น,นันฟังลาวเฮาน้ำนะน่าจะเป็นท่าเรือแหละมนะั้งทุกคน บรรยากาศดีขนาดเลยตอนนี้เฮามาช่วงประมาณ้าเมงแรงแล้วเนาะบรรยากาศดีเดี๋ยวนุ่นมณีจะพาะไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆอเด้อ,อจะเป็นแนวใดเนาะอยู่จังหวัดหนองคายนั่นเองตอนนี้นุ่นก็จพาหย,ยางลงมาชมองค์ปูพญานาคเดอ้อเนาะอยู่ท่าสเสด็จชุดเขตแดนที่เมืองหนองคายนั่นเองเดอ้อเป็นถนนคนเดินเนาะแต่ช่วงนี้เขาจะยงบันเปิดฮ่นะเนาะเขาก็เลยพายมาอ่า แล้วทางนี้ก่อนเนาะเป็นห้านของเพิ่นเนาะจัดใหเฮาไทายโูมเนาะถ้าห้านของเพิ่นก็จะมีหลากหลายเลยขายเครื่องเนาะฮ้านโอท็อปทนะ่าเสด็จเดอเนาะก็จะมีห้านกาแฟาอยู่ในตูนะ้เนาะจัดแบบสไตล์โบราณย้อนยุคเนาะสมัยก่อนสินะถ้าว่าผู้ใดอยากมานาั่งกินกาแฟาแล้วก็ทา่าโฮมสินะงามๆกับมานั่งอยู่ห้านนี้ก็ได้เนาะงามหลายเนาะ ล้วก็มาเบิงวิวหนามแมลงเนาะวิวแม่ของหรือแม่น้ําของเนาะล้วกลับมีอ่าเหือแพรเนาะเป็นท้านอาหารอยู่ในโตเลยอยู่กลางน้ําเลยอ่ะเป็นวิวดีเนาะอันนี้ก็คือทางหลังขององค์ปูพญานาคนั่นเองเด้อถ้าว่าเขามานั่งแบบชิวๆเนาะมานั่งเล่นฮับลมเย็นๆอยู่มองนี้ก็ได้เนาะลมเย็นสบายเลย ท่าเสด็จจังหวัดนองคายประเทศไทยนั่นเองเนาะที่เฮามายืนอยู่ในตอนนี้เนาะนี่เพื่อนก็จะมีอ่าเรื่องเบี่ยงแหยนังเนาะเบื้องบรรยากาศเนียเมื่อแรงซินะลมเย็นๆเนาะมาครับลมเย็นๆเนาะกับไอโนโน่เด้อเนาะนี่เด้อองคูพญานาคก,ก็สวยงามหลายเนาะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆเด้อเนาะนี่บรรยากาศ ยิมแม่น้ำของนั่นเองเนาะอยากข้ามไปเวียงจันทร์แล้วปันใดเพิ่นจังสิเปิดดานเนาะอยากไปสิไปรีวิวทาาเวียงจันทร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบื้องนำมา,มาเวียงจันทร์มีเอียงแน่นาเชียวบอเนาะ,ะแลวก็ไปเที่ยวใส่แนสินะเนาะนี่บรรยากาศเ่ยามือแรงเนาะ,ะคนยูหนองคายเพื่อนกระจะมาแล่นออกกำลังกายหลายอยู่นะเนาะยี่มองนี้ก็คือถนนคนเดินเนาะ ปกติแล้วนี่เขาก็จะขายเครืองแหละแต่ว่าช่วงนี้เขาเจ้ายังปิดอยู่เนาะยังบ่ทันเปิดเนาะนี่บองค้นขาเจ้ามาตกปลาเนาะแม่แอบ,บเปิงเขาเจ้าตกปลานี้เด้ตกปลายูแคมแม่น้ำของเนาะบรรยากาศดีขนาดเลยแม่วงขาเจ้าตกปลา ตนนี้นุชกับมาฮอดบล็อกกิ้งสตรีทแล้วเนาะที่เขาเจ้าเห็ุแบบสะไกวอล์กขึ้นไปแบบบิวเห็นบิวสูงสูงเลยเนาะมองนี่นี่ไอ้เพ็่นตกปลาขึ้นมาแล้วนี่ถามไม่ได้บอสันไดอยู่ดีเนาะนี่ตกปลาพอดีฝนตกพอดีเพื่อนกันเลยขึ้นมาแล้วเนาะนี่บล็อกกิ้งสตรีทหนองคายนั่นเองเด้อที่เขาเจ้าพึ่งหาแต่เหตุแล้วเนาะ นี่วิวดีอยู่แต่ว่าตอนนี้ฝนกําลังตกเราเฮากันเลยเป็นลบฝนสะกอนเนาะนี่วิวสูงนะเข้าขึ้นไปทางเทิงก็จะแนมลงมาเห็นแบบวิวง,งามๆสินะเดี๋ยวฝนเศร้าตกเดี๋ยวนุ่นมณนีจะขึ้นไปทางเทิงแนมลงมาเบิงวิวสูงวิวอันทั้งลุมเนาะเราจะเปลี่ยนอะไรตอนนี้เขาเจ้าเริ่มเปิดไฟแล้วเริ่มงามแล้วสินะเนาะเย็นสบายเลยฝนตกปล่อยๆเนาะ บตกแห้งดอกตัวปล่อยๆแต่ว่าเขามาลบฝนสะกอนเนาะเพราะว่ามีไอโนโน่นำก็เลยมาลบฝนนี่เด้อพี่น้องตอนนี้นุ่นมณีกระด็นยางลงมาทางนี้แล้วเนาะน่งไปทางขุ้นก็จะเห็นลานพญานาคเนาะอยู่ริมโขงนั่นเองเนาะเห็นเหงือแพเนาะเป็นห้านอาหารเป็นเหือแพเด้ออยู่ ริมแม่น้ำของหรือว่าแม่น้ำโขงก็ได้เนาะละกะัมองที่เขายืดอยู่นี่นก็คือบล็อกกิ้งสตรีทนั่นเองเนาะอยู่จังหวัดหนองคายเดอ้อที่ขาจเจ้าเฮ็ดเปิดใหม่เนาะเฮ็ดใหม่เลยมองนี่เนาะเพราะว่าตอนก่อนที่โควิดยังบูมานูดมายังบูทันมีเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเพิ่งเฮ็ดใหม่นี่แหละเพิ่งมาเห็นเนะาะบรรยากาศดีขนาดทุกคน เดี๋ยวจะพายางลงไปเบิง้งพญานาคทางรุมเดอ้องาม นี่ก็คือจุดชมวิวมุมสูงเนาะอยู่บ็อกกิ้งสตรีทเดอหนองคายนั่นเองเนาะอ่าพอเฮายางขึ้นมาก็จะเห็นจุดชมสูงแล้วก็วิวงามๆเนาะอยู่เมืองหนองคายนั่นเนองเดอตอนแดงเนาะเดี๋ยวนุจะลอท่าให้เขาเจ้าเปิดไฟก่อนเนาะเบื่องวิวตอนแดงมันจะเปลี่ยนแล้วดเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วแหละเนาะประมาณหกโมงแล้วนี่เขาเจ้ามาออกกําลังกายอ่าบางคนก็จะมาเล่นออกกําลังกายบางคนก็เอารถที่มาปั่นเนาะ เอาจัก,กรยานฮะเนาะมาปั่นออกกำลังกายได้แล้วก็บเบิ้งวิวสูงๆเห็นประเทศลาวเขานำเนาะตอนนี้นุน่นมนี่ก็ได้ขึ้นมาอยู่อ่าบล็อกกิ้งสตรีทเนาะอยู่จังหวัดหนองคายเด้อที่เขาเจ้าเฮ็ดขึ้นม่เนาะอันนี้ก็คืออยู่มุมสูงเลยเนาะนี่แนมลงไปก็จะเห็นแม่น้ำโขงนั่นเองเนาะแล้วก็เห็นวิวงามๆนี่ วิวทางหลังรนเนาะก็จะเห็นพญานาคเนาะแล้วก็เห็นอตัวเมืองของจังหวัดหนองคายเนาะทุกคนเนาะที่ยูเรียบกับแม่น้ำโขงเนาะนี่งามบาทุกคนพอขึ้นมาก็จะเห็นวิวแบบสูงๆแล้วก็งา,ามๆแบบนี้เนาะแล้วก็เสาไฟเป็นนันพญานาคเนาะนี่ก็จะสวยงามเ้อแจ๋ว จนยอดเลยงามหลายเนาะเห็นเสาไฟเขาเจ้ากระเหตแบบคือองค์ปูพญานาคนี่แหละเนาะเรียบไม่โค้งไปเลยเนาะจนฮอตลานปูพญานาคอยู่ทางลุ่มเนาะเดี๋ยวนูจะพายางลงไปเนาะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเวิงวิวสูงๆงามงามสะก่อนเนาะก่อนจะลงไปทางลุ่มเดอ้อบรรยากาศตอนแรงเนาะตอนนี้เขาเจ้ากำลังเปิดไฟแล้วกำลังสีงามแล้วเนาะ บรรยากาศยู่เทิงเนาะมีทางเทิงเลยจุดชมวิวมุมสูงนั่นเองเนาะแนมลงไปก็จะเห็นหมดเลยอะ่ะสวยงามอยู่เนาะมองนี้เนาะมียินมแม่น้ำโขงนะี่เนาะถ้าว่าผู้ใดอยากเอาบรรยากาศกา,ศกากลงอ่าไปนั่งกินข้าวอยู่เพื่อแพกระดาเดนะเลยเนาะป็นห้านอาหารเนาะยู่เชื่อแพลของกระเจ้ากับเปืดอไฟแบบสวยงามเลยนะ ตอนนี้ตะเวนกำลังสิตกแล้วเด้อพี่น้องเนาะบรรยากาศดีขนาดเลยนี่ตะเวนกำลังสวยนี่เด้ออีกมุมหนึ่งเนาะงามขนาดเลยเขาเจ้าเริ่มเปิดไฟแล้วตอนนี้เนาะประมาณหกโมงแล้วแหละบรรยากาศดีขนาดเลยอยู่ทางเทิงเนาะนี่ เย็ uhm. นสบายเลยแต่ว่าฝนตกปล่อยๆว่ะทางนี้ก็จะเห็นบ้านคนเนาะแตรว่าทางนี้จะเป็นดินแม่น้ำโขงนั่นเองเนาะนี่ขาจะเปิดไฟแล้วสวยเก่าเก่าเห็นเหือขเาเจ้าเนะ เดี๋ยวนุ่นวันนี้จะให้เบรงบรรยากาศร,ร,รอบๆเดอ้อนี่ทุกคนอีกมุมหน,นะนึ่งเนาะแอมป์นี่เดี๋ยวนุ่นจะพามาเบรงมุมสูงอยู่มุมนี้เนาะจะเห็นหองปูพญานาคอยู่ลานพญานาคตรงนั้นเนะาะแอมป์รถไฟจะมีวัดอยู่เดอ้อถ้าว่ามีเวลาพอนุ่นวันนี้จะอ่น ไปเห็หุบุญเดิมเมือ่อื่นเนะาะเขาวัดพาอ่าพ่อแม่พี่น้องเขาไปเหตุบุ่นในวัดเด้อเนาะนี่เฮาบ่ได้ไปประเทศลาวแต่เฮากะมาเบิงมาเบิงเนาะมาเบิงฟังเราอยู่มองนี้เราทุกคนแต่สวยขนาดเลยเพราะว่าขเขา้า้าหาแต่หากะเห็ดแล้วนอะอยู่มองนี้เพราะว่าก่อนโควิดจะมาหนุดกะได้มาอยู่เนาะแต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ทันเหตุเนาะมองนี้เนาะ อุ้ยบรรยากาศดีขนาดเลยตอนแรงเนาะหนุดมาประมาณหกโมงแล้วเนาะตอนนี้เขาเจ้ากำลังเปิดไฟเนาะเปิดไฟสวยนี่เหือเหือแบบมี้อาหารอยู่ในตนัเนาะเหงแค่นั่นเองเนาะนี่บรรยากาศเย็นสบายเลยทุกคนบริไปประเทศลาวเนาะเขาก็มาเบิรงอยู่มองนี้ได้เนาะได้นตนแนมทุกคนค่ะโควิถายนี่นุนี้นนจะไปลาวแล้วลก็ไปรีวิว ันทงางลาวให้พมไมพี่น้องอยู่ทางประเทศไทยเบิร์มนำเดินเ,เนาะอ่าอยุเราก็น่าเที่ยวเป็นแบบธรรมชาติไปว่าน,น้ำตกยุลาจะนิหลายเนาะนะี่เนาะตอนนี้เบิร์อยู่ประเทศไทยสักก่อนเนาะโควิดโควิดโซลจาก,กเถือก็เลยบริการฟ้านไปหายไปเมรยเลยเนะาะก็เลยในใจพี่วู่ประเทศไทยนี่แหละเนาะทางทุกคนเาะ ตอนนี้นุกจะเดิยางลงมาเบื่องแผ่นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายของเพื่อนนั่นเองเนาะมาจะมีมองเที่ยวมองในเดยเนาะ่ันนี้ค่ะถนนคนเดินเงียบเงาขนาดเลยที่น้องนี่นาะตลาดปกติแล้วนี่เขาจะอันขายเครื่องเต็นเป็นลเลยเนาะแต่ว่าเข้ามาโซงนี้คือแบบเงียบเนาะเขาจายังบ่ทันเปิดหาเนาะเราจะได้อ่ามันนี้คประมาณนี้เลยเนาะ เปลี่ยนไปหลายพี่น้องเดี๋ยวนุจะพายางเข้าไปอ่าลงไปลานปูพญานาคดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้นมืดแล้วนะมีวิววันยากาศอยู่ทางเพลอแพเนาะเป็นร้านอาหารที่เขาเ,ขาเปิดอยู่กลางน้ำเลยเนาะก็จะเปิดไฟแบบสว่างสบายเสียงรำเนาะตอนเขาจะฮอดอ่ามีน้องปูพญานาคเข้ามาฮอดอันวัดก่อนเนาะ มีบัตหลายเด้อยุเคเทียมเป็นน้ำโขงกหลายเนาะบัตดั้มั่วนมันเองเด้อเนาะพอค้าแม่ค้าก็จะมาขายเครื่องยูนยิหลายเนาะตอนนี้สาวนุ่นมันี้กับ้มฮออน้านพย นี่ก็คือบัตรดำดวงเนาะเราจะเห็นคนเปิดไฟสวยงามเยอะนะนัทาวานนี่เวลาพอเดี๋ยวมสีสาตว์ปหลาดเมนีเดวด้เนานะมีมันกล้าดําแดงเพราะเจ้า,จาก็ออกกำลกายเนาะเริ่มมีคนบางอย่างแล้วเพราะว่าตอนนี้กนมือดอวแล้วขนาดฝนนะวังว่าตอนนี้นด,นาานนดีขนาไเล้อแต่เมื่อฟังนันนางดนตีเป็นมื่ห้องเพลงสวายเลคุณผ้ หรับคลิปนี้นุ่นมณีนนก็ต้องขอขอบใจและก็บสวัสดีพ,พ่อแม่พี่น้องทุกคนในเด้อเนาะฝากติดตามนุ่มณีในเด้อก่อนจะจบคลิปเนาะแล้วก็ฝากติดตามคลิปหน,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 น้านเนาะวลน,นุ่มณีจะพาพ่อแม่พีน่น้องไปเที่ยวใส่เนะาะสำหรับน,นุ่มนี้ก็ขอขอบใจสวัสดี